ນາຍພານປາຊິວ
ຂ້າໄມ້
ໄມ້ຂ້າເອິກແລ້ວບັດນີ້. ວິດຫຼືບໍ່ວິດ ພີເລີອັນນີ້ນະ ໄດ້ຊີ້ນໝູພີເລີ. ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ລາບນົກປິດປະລິວ
ທ່ານພໍ່
ຢູ່ມຸງຄັກແນ່ອີ່ຫຼີເນາະ.
ກ້າວ່າມື້ແລງ ກ້າພໍ່ຢູ່ມື້ແລງ.
ໂອ້ ໂກດເບິ່ງຊີ້ນໝູບໍ່ນະ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງອັນກິນຫົວໜ້າໃຫຍ່ເພິ່ນ. ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເພັດແສນສະນະ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍກະມີໂອກາດໄດ້ເດີນທາງຂຶ້ນປ່າຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກະດຽວມາລຸ້ນຕິດຕາມຊົມເບິ່ງນຳດຽວອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ທາງກະຈັກໄລຍະລະງາຍສຳເລັດໄດ໋ ມື້ນີ້ຂີ່ລົດໄຖໄປໄດ໋ ມີນາຍພານບ້ານນາ ລອບນີ້ຢ່າເຮີເສຍຊື່ອັນນາຍພານປາຊິວໄດ໋.
ເສຍດອກງວດ ກັບມັນລະພົບເຈີ
ເນາະ ປາຊິວພົບຢູ່ດອກ ປາຊິວ
ແຕ່ມັນມີພົບນະ ປາຊິວເຈີ ມີພົບ
ມີພົບເນາະ
ມີຜິດຫວັງເລີຍ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາມັນມີພົບແລ້ວ ແຕ່ໝູນີ້ດຽວຖ້າລຸ້ນອີກກ່ອນ. ເພິ່ນຫາກໍໄດ້ໂຕໜຶ່ງປີນີ້ນະ ນຳໜ້າແລ້ວໄດ໋ ຢ່າໄດ້ເປັນນາຍພານປາຊິວແລ້ວໄດ໋ບັດນີ້ໄດ໋.
ເປັນແລ້ວ
ນາຍພານໝູຕາບອດບັດນີ້.
ບັດທີສອງແລ້ວ
<laughs>
ຕົວທີສອງກໍໄດ້ ບັດນີ້ໄດ້
ໄປກັບນາຍພານວັນນາອີກ ມີບ່າວວາດອີກນະ ບ່າວວາດເຮົາໄປຫີນເອົານ້ຳ ສາມສີ່ຄົນລອບນີ້ນະ ຂີ່ລົດໄຖຂຶ້ນ. ຝົນກໍຄືລະຕົກຫ້າມທາງນີ້ໄດ໋ ມືດອຶຄືຢູ່ ໜ້າຈະບໍ່ລອດດອກຝົນ.
ຈຳເລີຍ
ເປັນນາຍພານລູກໄມ້ໄດ້ບັດນີ້ໄດ໋.
ນີ້ແລ້ວກໍພໍ ມີໜ້ອຍ ພໍວ່າ
ໄປທຸກຄົນ ເດີນທາງບັດນີ້. ເດີນທາງອອກມາໄດ້ 4-5 ຫຼັກແລ້ວລະທຸກຄົນນະ ຮອດໝູ່ບ້ານສຸດທ້າຍກ່ອນຈະຮອດປ່າແລ້ວ ບ້ານດົງຄັນຄຳ. ດຽວຮອດໝູ່ບ້ານນີ້ຊຶ່ງເອົາເຄື່ອງສົ່ງເຂົາ ບ່າວວາດເພິ່ນຖືເຄື່ອງມາຕິດລົດ ເພິ່ນມີດີສຸດກ່ອນແລ້ວ ເພິ່ນຢືມຕິດລົດເຂົາເມືອ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ເຮີທີມງານຂັບເປັນນະ. ເອົາ ເປັນທີມງານ ທາງບ່າວວາດເພິ່ນຂັບ. ຫ້ອຍໜ້າ ໂອ້ຍ <laughs> ແຕ່ເກົ່າແບບນີ້ແຫຼະເຮືອນເພິ່ນນະ. ສານຫາມີແມ່ນໃບອັນນີ້ ໃບອັນຕອງກວ້າງໆນະ ຕອງຍາວໆນະ. ເອີ ພະລານມັນນະ
ເອີ ຄ່ອຍແບບນີ້
ດຽວນີ້ນະ ແມ່ນບໍ່? <laughs>
แดดออกเลยเนาะ
อย่าตกละ ก็ฮอดห้วยหินคันพี่น้องเอ้ย ฝนตกหากะหญ้าแถวนี้นะแห้งกว่าทางค่อยมาพุทอีตามเบิงนะ
ว่าจนน้ำหมดพี่เลยนะ
ขมั่งเธอนึงโหยนะน้ำท่วมปีกายนี่ ไปไม่ได้เลย วิดดอยไปสุกซ้ำ
สิ้นแล้ววันขับรถ
โอ้ยแห้งอยู่เด้อโมกกับโมกไหมเสื้อกับเสื้อไหม
เริ่มวาดสมัคร
แรงแรงแรง
แรงแรงแรง สั่งเย็บ
รถแห้งได้ทุกผู้เดียวได้ผ่าได้
โอ้ยขาดอะไรโถกจุตะพีแล้วเชอะ
เล่นเล่น คนชุกเองเด้อ
ผ้าแท้
โอ้ฮ่า
เอ
เล่น้
ยจมเลย
แรงแห้ง
โอ้ยน้ำเข้าเป๊ะไปเลย
มือค่ายแล้ว
ข้าไปเลย ตำไปเลยวะนี่
ไม่เลย
ยกอันนี้มันตำ
จำที่นี่
เอา ข้ามาอีบ่
เอออายกก็ไปอ่ะเออ ไปแล้วเฮ้ยน้อยน้อยค่ะ เออเราเพิ่งไป
ถือว่าวิทย์หนองเมื่อกี้นี่ก็ได้ เดินทางลุยต่อเมื่อกี้นะ ไข่กับปาดเต็มแฮนเซอร์ อย่าเอาแฮนเซอร์รูปนายได้เมื่อกี้ได้
บ้า
นอนวงหนึ่งอย่าไปวงหนึ่งได้ แต่เที่ยวนี้นี่ ต้องไปนอนทางพุ้นก้อนเพราะว่าโหดมอพี่เหลือป้าอยู่พุ้นดิ นี่มีเคิงนะกระตุกน้ำพี่เหลืออยู่พุ้นหมดเลย
ไปว่ามีเครื่องเลย
เอาแล้วเฮ็ดเพื่อ
หักเอาเลย
ในพาดปลาซิว
ข้าใหม่นะ
ไม้ค่าเอิกแล้วบัดนี้
ไปได้
ไม้กับไม้ค่าเอิกโลด
ยิ้มเลยได้
ฮะ
ยิ้มแล้ว
โอ้ได้เลิศเลยคือไปดึงแห้งๆเบรกก็มีอยู่
ก็ฝึกกัน
รถมันขั้น
เบรกอีแล้วอ่ะ
ดูหนึ่ง
นี่ไปได้สิ
สิได้เดินทางต่อพี่น้องเลย คือไปนอนอยู่จุดเก้าพุ่นก่อนจะขึ้นนึงเพราะว่าเคิงนะคอยป้าอยู่พุ่นนะเป็นหม้อโหดพี่เลยนะแค่ยางพี่เลย แต่คืนที่สองเดี๋ยวจังเว้าเดี๋ยวไม่อีกเทื่อนึงแต่เดี๋ยวนี้ก็ หากระเทงได้ฮอดป่า ถือว่าเว้นอยู่มื้อนี้นะ เอาทุกคนเลยไปรอบนี้ก็ในพานใหญ่ทั้งหมดซ้ำอยากได้กินเพื่อเนาะ
แก้ว
จำแจ้ว
จับเจียวผมยักษ์เนาะเดี๋ยวผ่านใหญ่ครับ
หรือว่า กระปาดเนาะแจ้วกระปาดกินกับลูกไม้
เออ บาดไปเลย
ต้มลูกไม้ได้เลิงอยู่เนาะมาการกระปาดเอาอยู่หนองพิเลาะนี่น่าจะมีอยู่เพราะว่านอนมีไก่กับหนองพิเลาะไปเลยนะ
หน่อไม้ลายแถวนั้นล่ะ
หน่อไม้ลายเขากินเลยชุดก่อนนะ ชุดนี้จะยั่งอยู่บนนี้เลย
บอยเนาะจะเป็นในพาดหน่อไม้อย่างเงี้ยเนาะ
ยังเด้อหรือไม่ อึดเด้อ
ว่าจะเป็นในพานนั้นนกน้อยนกปิดปลาลิ้วกะ พอดีว่าไม่ได้ถือล่ม
นี่บอกก็จะยิงแล้วนะ
ไม่ได้ถือล่มมาทุกคนนะเห็นถือล่มมานี่น่าจะพอได้กินแต่รอบนี้นี่ คือเก้าในพานแจ้วนะ
พี่โลกนู่นน่ะ
อ้าว เจอในพาน
เจอชิ้นหมูล่ะ
นกน้อย
ได้ชิมูนะ
ฮะ
ได้ชิมูนะ
ชิ้นหมู
เออ
อยู่ในแคมป์บริเบิงบ้องได้
น้ำห้อยรถได้
อยู่ในแคมป์นะป้าไว้ในแคมป์นะ
เออ
บริเบิง
ลูกไม้ต้มบ่
บ่ได้เมื่อคืนนี่
เออ
เคยได้กระดอน
เออพี่พ่อ
วิทย์หรือไม่วิทย์พี่เลอะอันนี้นะได้ชิ้นหมูพี่เลอะ โอ้ย ตายตายตายลาบนกปิดปลิว
เพิ่นมา บ่เพิ่นบอกว่าไก่ไปเอาเด้ออัน
ได้
ไก่
เออ
ลาบไก่
เออหลับไก่
ไปบ่ว่าลาบก็ฮอก โอ้ย อยู่พากันมาคืนเดียว
เอาฮอดกับปาดบ่นี่นะ
เดี๋ยว
พอวอนนี่พิลึกอีหลี
ยาวนะ
นี่อยู่บ้านแล้วหมูนะ
เอาเลยแล้วยัง
ยัง
ท่านพ่อ
อยู่มุงคักแหน่อหลีเนาะ
ตายแล้วพูดละ
กล้าว่ามือแรงกล้าพ่ออยู่มือแรง
โอ้โกดเบิ่งซีดหมูบ่นะ เบิ่งเบิ่งอันกินหัวหน้าใหญ่เพิ่นก่อน
สินผ้า
โอ้โต คักคักคัก
พักเลยอยู่นี่เนาะ
ฮักมันสะดวกสบายอยู่มันแปลน
น้ำอยู่นี่
ทุกคนพอดีว่าค่อยปะเคิงอยู่นี่รอบก่อนนะก็เลยแวะเข้ามาเอาหม้อนึงเอาโหดพี่เลย เดี๋ยวสิเดินทางต่ออีบัดนี้นะ ลงแคมโฮยพุ่นละทุกคนคือมาฮอดที่พักแล้วกาพาเดียว กลางพยางแล้วละ มัดอูไว้ แล้วก็สิได้หาตามแจ้วินข้าวนะ มาฮอดแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเพื่อได้เริ่มเยอะแล้วแต่ละคนก็ได้
โอ้ยมือเยอะละ
มาเยอะแล้วเนาะมื้อนี้นี่มาพักอยู่แถว แคมจุดเก้าแล้วพี่น้อง คือมื้ออื่นพุ่นละเห็นว่าเซอร์เยอะหยายกะเพราะว่ามื้อนี้นี่ ปลาเคิงอยู่แถวนี้นะ ปลามอปลาโหดอยู่พี่ คิดว่าจะขี่รถจักรขึ้นมาแล้วผัดขี่รถไถขึ้นนะ เห็นว่าเซอร์ฮู้จักว่าจะขี่รถไถขึ้นนี่เซอร์ถือลงนกเขิงนะ
นอนอยู่พุ่นละ
เนาะ
น้องตู้พุ่นละ
น้องตู้พูดบอกหลังจากที่เฮามาฮอตบอลแล้วก็เต็มที่พักแล้วแล้วก็พาเดียวตำจุตำแจ้วปั้นข้าวกินข้าวกินน้ำกะสิได้แยกย้ายเดี๋ยวออกไปหาอยู่หากินนะบัดนี้นะ คือสิได้เลาะไปเรื่อยจนค่ำพุ่นละจังมาฮอตบอลก็ได้เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนว่า ทางทีมงานหรือว่าคอยเองสิได้พี่เหลือหรือบ่มื้อนี้นะ เอาทุกคนคือสุดเล้งไปป่านึงแต่ก็บิเห็นเพื่อได้ แม้แต่ห้อยมันก็บิเห็นนะ เห็นอยู่ประเภทนกกระตงโคกกับกระเหาะนะแต่กระเหาะกระเยาะมันแต่ชื่อนะ <laughs> เห็นฮอตโตมัน พอดีว่าไม่ได้ยิงนะ หาตัวใหญ่นะหาสุดท้ายสรุปแล้วสิได้กินเพื่อก็ยังไม่จักนะจะว่าได้จำแจ้วคือเก้าก็ไม่จักดอก แต่น่าจะไม่ได้จำเพราะว่าเขามาหลายคนกะลุ้นเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อน คอยกะสิได้เลาะไปต่ออีกก่อน นี่กะตะเวนกะกำลังเพ่งปลายไม้เป็นทางด่านผู้ก้อนพี่น้องเอ้ย คือเขานอนนี่กะอยู่พูนจุด อยู่ทางแกงน้ำเตา แต่มาหาเลาะทางพีนะ โอ้อยู่ไหนนี่ทุกคน หมุนมาเลยแถวนี้ทุกคน เจอหมูกินมะกบกซ้ำคำนะ แต่เมื่อดวานมึงเลย พอดีว่า มันล่มแห้งทุกคนค่อยย่างตามทางแล้ว มันได้กลิ่นค่อยนะ ได้ยินเสียงมันคบมะกบก2 บาท เป๊กเป๊กแต่ค่อยมีมั่นเจอว่ามันเป็นกกเลอนะ ค่อยซึ่งฟังอยู่ทางนั้น หึงเติบมาแล้วมีมั่นใจแล้วพอดีมันหลายกกต้นกระบกอยู่นี่นะฟ้าเลอก็มีนะ ค่อยก็เลยย่างไปซึ่งอยู่กลางนั่นแหละฟัง น้อยนึง ตามไม้คือมาทางพี่ทุกคนนะ หมูนะ มันกักค่อยแล้วตอนอันที่ค่อยซึ่งฟังมึงนะ มันดุดไปเรื่อยๆได้มันดุดตามนี้มันอยากกินมันกระบกแล้วมันกะเลยไม่ได้ยินเสียงมันตอนที่ค่อยฟังนะ มันแล่นลงเตอร์พี่ค่อยมาดวนหา เลาะอันแบบ เลาะเกลียวหานะ ไม่เห็นทุกคนนะ สิได้ไปหาตัวอื่นต่อนะป้าทุกคนเลย เจอหมูสองโตนะมันกินมะกระบกตอนกลางเว้นเลย ต้นแปดๆนึงทุกคนเลยต้นนี้เคยเฮานอนอยู่ต้นมะกระบกต้นนี้นะ แถวนี้มุนมาเลยทุกคน ดุดเป็นดุดนะมันกินแต่หึงเต็มเลย กินอยู่ต้นนี้เลย เจอหมูจะเจอทุกคนเอ้ยแต่ ลมก็อยู่เหนือลมพอดีนะ มันได้กลิ่นมัน ไปแล้วได้หมูนะ มันไม่ได้อยู่ได้มันได้กลิ่นเลย แถวเป็นแปดนี่ก็ ดุดบิเฮาทุกคนนะ ว่ามีคิดว่ามันสิเฮาต้นนี้นะเนื่องจากเคยมานอนอยู่มุงนี้นะขากะ คอยยางอยู่ทางพูดกับไกลเติบทุกคนนะแต่ลมมันพัดมาทางนี้นะ แม่มันทุกคนอันนี้นะตัวใหญ่เลยหมูโทนนะ ขำจนได้ทุกคนนะ ดอนหาหมูก็มีเจอนะ เจอทอตอนมันกินมันกระบกอื้อๆไปนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้กะไปพบเดียวอยู่บอนเลยทุกคนเพราะว่าคำแล้วคอยกะสิได้ฟ้าวยามเมื่อเสื้อบอนละ นี่กะเดินทางเขามาฮอดที่พักแล้วได้ มาฮอดแล้วกะทั้งทีมงานกะมาหมดเลย แซวๆอยู่จักว่า
เขาเห็นมันดุดเท่านั้น
ได้หมูแล้วก็ไปจักเนาะ
ได้หมูได้ว่าได้อันหมู
เห็นเลยบ่วาด
หมูวาย
ได้หมูบ่
มานะ
อย่าว่าได้หมูวาย
นี่ก็ห้องมันนี่ได้
โอ้ในพานเด้
บ่พูดปีหยังไปเมื่อยดอก น้องรอเมื่อยล่ะ
มีพบพี่แล้วเนาะ คอยนำพบ
ห้อย
หมูสองโต มี อันกินมันกระบกให้มันล่มก็ละเฮาไปเชื่อมันไม่ได้มันได้ขึ้นก้อน
ทำไปงัดสบายเนาะ
มันสงัดจะว่าได้เฮาไปเชื่อเลย
ทำมันมีร่มโอ้ยคักเลยฮะ
ยังเว้นอยู่ได้4 โมง4 โมงกลางเว้น
หมูน้อยผม
หมูน้อยสองโต
เว้นนี่
ห้อยซ้ำสองนิ้วไว้ละ
ไปบ่เจ้าตามล้างคอยคันยานตามพันแอดบ่มา
ทางนี้ก็ได้ พี่เด้อนอนเจ้าแล้วบัดนี้
เจ้าเลยยิงกระเหาะวิทึนี่เชียว
ยิงกระเหาะวิทึ ในพานดอนก็มาบัดนี้
มาแว่ครับเห็นว่าบ่มีอันกินนะก็เลยได้กระหอกตัวหนึงเอามาสู่กินเสียว่ะ
ทีมงานเฮาโซแห้งเนาะ
เออ
<laughs> ทีมงานเฮามีได้เพิ่นเลยแต่เบาดอนเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นละได้กระเหาะตัวนึง กับทันในนึงข้าวได้เพิ่นว่าแวะกินข้าวอยู่นี่เลย ซุมเฮากะมีได้เพิ่นเลย ว่าจะจับกระปาดมาแล้วนำทางนะ จับกระปาดมาเสียเจ้าว่าได้อยู่แล้วเจ้าว่า
เป้ได้สะพานจริงๆจัก
โอ้ในพานกระปาดได้ค่อยได้ <laughs> ในพานกระปาดกับในพานนกปิดปลิวได้ได้ ลูกไม้ไหล ว่ายี่หักเอาลูกไม้ไหลกับปานนั้น
ปลา ตื้มเจ
<laughs> เนาะ
อยากแล้วเดินไป
จะว่าคักกว่าเก่าอยู่เนาะลีนจะว่า ลืนอยู่เนาะบัดนี้
พ่อแท้ๆมื้อแรงนะมาคิดเบิ่งคักแล
พอพี่แล้วพอหมูนะ
โย
มีความหวัง
พ่อห้อยมันแล้วมื้อนี้นะมื้อแรก้มันต้องเข้าคืนนะนะ
โอ
พ่อก็แห้งอยู่พอ
คอยนำมันตามไม้อื้อๆไปล่มก็ละนะ สำหรับ เจอแล้ว เฮาไปเจอมันได้มีโอกาสแล้ว
มีโอกาสดอกมื้อแรงนี่เบิ่งคักแล้ว
แม่นเมาแล้วนะ
เติบหนึ่ง
น้องห้อยมันนี่นะ
โอ้ยค่อยคิดแล้วนะว่าจะจับกระปาดมาเห็นจับกระปาดมาเนี่ยได้กินแน่นอน เห็นกระปาดตาแดงๆอยู่มงหนองอยู่ด่านพระจันทร์ใหญ่
เตแท็กซี่ ได้
เออหนองจะมีหลาย
นะ
กินซะวะ
อ้างอยู่จะได้กระเหาะตรึงนะกะ
โยอ้างแล้วอันเจ้าได้อันข้าหมูหน่อยก็ยังเว้าลำเว้าลำอยู่
อย่าอ้างคือได้กระเหาะตรึงนะ มือก็มาแทนสอง
บ่
อะโกย
หายรถอ่างกระเหาะนะ
เทศได้บ่กระหอกนะ
เดี๋ยวเราทีมงานเฮาไปได้ยิงเลยบ่
ยิ่งไปทื่อ
ยิงมีถือ
แล้วนะบางคนก็ฮู้จัก
บ่
หมูหน่อยแล้วมันก็ตาบอดแน่
สาบอดว่าหมูน้อยนะ
ตาพี่บอดนี่แหละ
ตาบอด เบิ่งคักแล้ว
ตาใสชับไปเลยนี่
เข่งก็น้อยดีนะ บื้นหาเก็บเข่งง่ายๆมา
แซ่บปานนั้นบ่
แซ่บเลยแต่ดอนจุบมือ
จุมือละ
ตายเลย
จงพอแล้วจังเอากระเหาะมาเอ็ดสุกิเฮ็ดสุกินนะ
นายแต่ดอนนี่ก็เฮ็ด
เอ็ดกินแซ่บอันนี้
ว่าจะมาเฮ็ดกินผู้เดียวก็ยามมันบ่แซ่บบ่
เห็นก็เฮ็ดเลยแซ่บนายแต่ดอนเรานะ
เบิ่งดูซะ
ชิมก่อน
แซ่บหรือไม่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่เด้ หลับมาเพเลยอันนี้ก็ได้ นะทุกคน โอ้แซ่บอะไรได้ หน่อไม้ต้มนี่ในพานลูกไม้เด้นี่เลย
หน่อไม้
ลูกไม้นะผ่านไก่เพิ่นหามา
อันนี้ได้
แหนบ่ อย่าเสียเปรียบ <laughs> เอาไปแล้วโลดเนาะ
แซ่บบ่
โอ้แซ่บดอก ครับเหาะยำ อยู่นี่ก็มีเลยว่าหน่อไม้ไหล อ๋อนี่
เอาหน่อไม้ไหลเลยเอา
ไม้สอดง่ายๆนะ ไม้สอดไม้เฮแคมบอดเนี่ยนะ
บ่ดังมันจ้อยทางรถเขาเดินทางออกมาถึงนี่นะ
ควายขึ้นไปฮอดบ่
ฮอด
มดกับอะไรไงปลากิน
ปลากินลูกไม้
นอนตามทางยายบ่นอนไป
หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มกะแต่ละคนก็พาเดียวพักผ่อนเลยอยู่อูเพื่ออูมันผู้หัวหน้าดอนเพิ่นก็ได้
จะหน่อยไปต่อ
ถือเปไปนํเนาะไปทางเลิกก็ได้
ติดโตตลอดตัวนี้นะ
สักพักเมยก็จะไปหาการเนาะ
เออ
คอยกะสิได้หานอนเว้นก่อนทุกคนนะมีแม่น <laughs> หาพักผ่อนก่อนทุกคนนะ ดึกๆพุละจากอ้อหาการอีกทีนึงเดี๋ยววันนี้กะสิได้อ้อหาการก่อนติดตามชมไปเบิ่งน้ำเดียวนะว่าสิ พบสิพอพี่เหลือหรือบ่มื้อนี้ก็ได้ ออกไปมื้อนี้ก็ ไป 2-3 คนพุละซุมเฮาก็ได้ ไปหาจอบหมูกินมะกะบก เจอเพื่อกะเอานะทุกคนนะ แต่จะสิเจอหรือไม่เจอ ทุกคน มาจอบ หมูกินมะกะบกกะมีห้าวซ้ำแถวนี้ก็ได้ สิได้เลาะไปทางอื่นอีกแต่ ฝนก็จะตกอีกแล้วได้ ทั้งฟ้าด่างทั้งพี่เลยนะ ว้าวทื่อคืออีปุกใช่เนาะ ฮะ ผู้หญิงว้าวทื่อ หามึงดู หาคืออีปุกได้เมื่อกี้นะ เสียงช็อตนั่นคือว่า ช็อตคือเสียงโตนนี่ได้ มีทื่ออะไร ว่า
ทุกข้าวได้
ว้ายหาไม่ยาวๆนี่ นะทุกคน เห็นแต่หน คันยิ่งหนูได้นี่ได้ หมูวาย
ว่าพอดี
เห็นไหมหาอะไร โอ้ฝนตกหนักเลยทุกคนเลย เปะแล้วสุมเฮาก็ได้ พาเดี๋ยวยางเมื่อบอดเลย หาการกับแงนหน้าขึ้นไม่ได้เลยได้ ฝนเป๊ะป้าเป๊ะป้าอยู่ ເອົາ ທຸກຄົນ ຄືໄປການກະຝົນຕົກໄຫຼ ພາດຽວແລ່ນເຮົາມາປົບ ເຮົາມາບ່ອນເໝິດແຫຼະ ທາງນາຍພານກະເຮົາມາແຫຼະ ແຕ່ລະຄົນກະສະຫຼຸບເລີຍກະມີທັນໄດ້ພົບໄດ້ພໍ້ເພິ່ນຊ້ຳ ມີໄດ້ເພິ່ນເລີຍນະ. ດຽວບັດນີ້ກະຊິໄດ້ຫາຢູ່ຫານອນກ່ອນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ຂໍປິດໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້. ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍສຳລັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະກະຄອຍເປັນກຳລັງໃຈມາໂດຍຕະຫຼອດ. ກະຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບໃໝ່ໆຕໍ່ໄປ. ດຽວຄລິບໜ້າພົບພໍ້ກັນໃໝ່ນະ.